สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังนะครับผมสือป้ามารับชมสินค้ามือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงอยู่โกดังกับเหลือหลายนะครับเหลือหลายรุ่นบ่มีเวลามาไล่บ่มีเวลามาถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่ครับตู้ลำโพงมือสองเนาะนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของดอกลำโพงมือสองนะครับนี่ครับ นี่ครับดอกลำโพงมือสองก็เหลือนะครับผม สำหรับดอกลำโพงมือสองนะครับตัวนี้เป็นดอกค่านี้นะครับเป็นรุ่นอินทนนท์สิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วอินทนนท์ ตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ครับเดิมๆเลยครับสวยๆเลยมีทั้งเบอร์สองดอกครับนี่ครับดอกบนดอกล่างคือกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับลูกค้าเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นเก่าบางอย่างไดครับผมจะบอกนี่นะครับแต่รุ่นใหม่มันจะมีไอ้แหวนนะครับแหวนขอบสไปเดอร์ตรงนี้นะครับเนาะสีดำนี่เห็นป่ะนะครับเพราะว่ารุ่นเก่ามันจะส่วนมากสไปเดอร์มันมักหลุดครับผมแต่ว่ารุ่นนี้แก้ปัญหามาแล้วครับบ่หลุดครับผมสวยๆเลยครับ มีสองดอกครับเดี๋ยวเสียงงานหายเบิ้งครับทีมงานยกขึ้นเบิ้งเขา นี่นะครับ หน้าดอกครับ สวยๆไม่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้ซ้ำดอกไม้ครับซ้ำของไม้เลยครับนี่ครับเมื่อท่านทำความสะอาดนะครับเพิ่งถอดแล้วนะครับนี่ครับสวยๆ ดอกละพันแปดครับผมดอกละหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับมีอยู่สองดอกครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับเด้อเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดนะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดนะครับผู้ใดฟังบ่ชัดฟังบ่ทันนะครับเขาไปเอาไต่ล่างไต่ล่างไอ้คลิปก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวถิ่มไว้ให้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางไลน์นะครับผมไลน์กับเบอร์โทรเดียวกันเลยนะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดนะครับผมเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับเด้อเป็น ไอ ดี ไลน์สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเนาะนะครับแล้วก็จะมีดอกละห้ำครับผมดอกละห้ำ จะมีทั้งเบิร์ดหกดอกนะครับผมแบ่งเป็นสองรุ่นนะครับอันนี้รุ่นแม่เล็กก่อนเดียวนะครับรุ่นแม่เล็กก่อนเดียวเอาผมจะรีวิวให้เบิ่งนี่ครับ แม่เล็กก่อนเดียวนี่ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ครับผมหนึ่งพันสองร้อยวัตต์แปดโอห์มนะครับไว้สี่นิ้วครับแม่เหล็กก้อนเดียวแบบนี้เนาะนะครับอ่ะง่ายหนาเบิ้ง นี่ครับด้านหน้าครับผมสวยงามนะครับเดิมๆทั้งสองดอกนะครับอันนี้เพิ่งถอนแล้วนะครับยังบ่ทันได้เสียขี้ฝุ่นออกเดี๋ยวเสียทำความสะอาดให้ก้อนทรงนะครับเด้อนะครับเสียทำความสะอาดให้ก้อนทรงสวยๆเลยครับผมนี่ครับสวยๆนะครับสังเกตจากหมวกครับเดิมๆนะครับทั้งสองดอกเลยนี่ครับเดิมๆดอกละ สองพันสามร้อย บาทครับผมดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ครับผมขยับขึ้นมามันก็จะเป็นแม่เหล็กสองก้อนครับเพราะว่ารุ่นนั้นมันก้อนเดียวเนาะนะครับรุ่นนี้มันจะเป็นแม่เหล็กสองก้อนครับผมจะมีทั้งเบิดอยู่สี่ดอกครับแบ่งขายเป็นคู่นะครับเอาคู่เดียวสองดอกก็ขายนะครับเด้อนะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เนาะอันนั้นจักบาทก็ สองพันสามร้อย นะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับผมดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับมีสี่ดอกครับเอาเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เบิ่งจักคู่นึงครับแต่ว่าสี่ดอกนี่สภาพเดียวกันนะครับพอดอกไม้น้ำกันนี่ครับ เดิมๆสวยๆครับดอกละห้ำครับผมแรงๆเลย ดอกละ สองพันห้าร้อย มีสี่ดอกด้วยครับเด้อนะครับสำหรับดอกลำโพงก็จบไปนะครับก็จะมี นี่ครับในส่วนของดอกอเมเจอร์ครับผมนะครับดอกอเมเจอร์ ถอดออกจากตู้พูนะครับนี่เห็นป่ะลูกค้าเห็นตู้ป่ะครับนี่ครับ ผมได้มาตั้งเบิดสามสิบหกใบครับผมนะครับตู้เพิ่งใส่งานได้บ่ทันได้พอปีครับบ่ทันได้พอปีสวยๆเลยครับเดี๋ยวตู้ป้าผมก็จะแบ่งขายนะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นดอกนะครับผมดอกที่ถอดออกมาแล้วจากตู้นะครับสวยๆเลยนะครับดูบอกว่าสวยๆเป็นเป็นรุ่นใหม่ทั้งเบิดนะครับ เป็นหลอดใหม่ลูกค้าซื้อทีเดียวทั้งเบิดเลยสามสิบหกดอกพร้อมกันนะครับ อันนี้ดอกไม้ราคาของไม้น่ะปัจจุบันนี้อยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับผม หกพันแปดร้อย บาทนะครับซึ่งตัวนี้ราคามือสองครับผมผมขายดอกละ สี่พันสองร้อย บาทนะครับผม สี่พันสองร้อย บาทนะครับอ่ะสำหรับช่วงนี้ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาผมก็มีแถมหักนะครับส่วนลดส่วนแถมให้นะครับเนาะนะครับ สี่พันสองร้อย บาทรวมค่าส่งให้พร้อมด้วยครับเด้อนะครับเอาไปเลยนะครับเอาคลิปนี้ก็ลดแลกจากแถมกันไปนะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับดอกอเมเจอร์มอนสเตอร์นะครับพิเศษสำหรับลูกค้าใน ติดติดตามนะครับ เอ ซี ที่ติดตามทั้งของ YouTube เท่านั้นเนาะครับเนาะนะครับดอกละ สี่พันสองร้อย บาทรวมค่าส่งให้พร้อมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เบิ้งสักดอกหนึ่งมันคือกันเบิ้งแหละ นี่ครับด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นรุ่นไม้นะครับผมรุ่นไม้เบื้องยังไงครับขอบจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนาะนะครับเราก็สังเกตเบื้องนะครับนี่บ่มีห้อยสอมครับอ่ะข้างนี้เบิ้ง นี่ครับบ่มีห้อยสอมครับเดิมทุกดอกครับผมแบบนี้เบิดทุกดอกเลยครับพานี่ตึงๆเลยครับกดแบบแข็งๆเลย ตึงๆเลยเพราะว่าดอกว่าใครจะใส่งานเนาะนี่ครับ ดอกละ สี่พันสองร้อย บาทรวมค่าส่งให้พร้อมสุดๆไปเลยครับผมนี่ครับทั้งเบิดมีอยู่ เหลืออยู่ประมาณสามสิบดอกได้ก็ขายไปแน่แล้วส่วนหนึ่งนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งในส่วนของตู้ลำโพงครับผมมาเบิ่งในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สิเป็นตู้อเมเจอร์นะครับผมตู้ลำโพงเสียงกลางอเมเจอร์นะครับผมตู้แท้เด้อนะครับอเมเจอร์แท้นะครับสวยๆเลยนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับตู้ไม้ก็มีนะครับเด้อพี่น้องนะครับตู้ไม้ก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้ยกตัวอย่างเป็นมือสองก่อนนะครับ มือสองตัวนี้ใบละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่ ติดตาม เอฟ ซี นะครับผมผมลดให้ห้าร้อยบาทนะครับเหลือเพียง สองหมื่นสามพัน บาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับเด้อนะครับบ่รวมค่าขนส่งนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับได้ตู้ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีสวยๆเลยครับนี่ครับสีสวยๆขอบเล็กกับเก็บเรียบร้อยครับผมสวยงามนะครับ เดิมๆครับเบิ้งดอกนะครับ ดอกลำโพงนี่รับประกันเลยว่าเดิมทุกดอกนะครับแบบนี้นะครับ ทุกใบนะครับทุกดอกนะครับสวยเดิม ตู้บ่มีซ้ำครับนี่ครับ แล้วก็แหลม แหลมเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตู้ก็เป็นปีใหม่ล่าสุดครับผม ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาพร้อมกันกับตู้อเมเจอร์ชุดนี้แหละนะครับมาพร้อมกับตู้เบสนะครับตู้ใดบ่พอปีนะครับ ใบละสองหมื่นสามพันบาทนะครับสองหมื่นสามพันบาทอ่ะหลบมาจากใบหนึ่งนะนี่เขา ค่อยๆเด้อ มันหนักมันหนักนี่ครับ นี่ครับตัวอย่างประมาณนี้เนาะนะครับสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า ไม่นี่บอกเลยว่าบ่มีผุบ่มีบวมครับบ่มีโดนน้ำบ่มีแบบไม่พ้องไม่หยังบ่มีครับผมสวยๆแบบนี้เลย มีทั้งเบิดอยู่สามใบครับผมใบละ สองหมื่นสามพันบาทนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะได้ของใหม่พูนครับของใหม่ผมจะต้องไปผุนเห็นป่ะอยู่หน้ารถหกล้อนี่บักหลายเลยนะครับ ตู้ไม้กับมีครับใบละสามหมื่นสามพันบาทนะครับสามหมื่นสามพันบาทด้วยครับพี่น้อง นะครับแต่ว่ามือสองนี่สองหมื่นสามครับผมประหยัดเงินไปทันทีหนึ่งหมื่นบาทครับผมผู้ใดอยากจะได้ ของ มือสองสภาพดีๆสวยๆไปได้ใส่งานนี่ครับสามใบนี่บ่ผิดหวังเลยครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับแล้วก็มาเบิ้งนะครับในส่วนของตู้เปล่านี่ครับ ตู้เปล่านะครับตัวนี้เป็นอเมซอนครับผมตู้เปล่าอเมซอนนะครับเป็นของสร้างงานก่อสร้างนัดบ่
นัดออดิโอ
นัดออดิโอว่ามันสร้างน็อตเด้อันนี้เป็นสร้างนัด นัดออดิโอนะครับบ่รู้ว่าคนอยู่ไสดอกนี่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 โลโก้เพิ่นนะครับนัดออดิโอนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมได้มาทั้งเบิดสองใบครับผม มีสองใบนี่ครับมีสี่ใบบ่
อืมมีสี่ใบ
ขายไปแล้ว
น่ารัก
อ๋อทั้งเบิดมีสี่ใบบ่
แม่น
อ๋อทั้งเบิดมีทั้งเบิดสี่ใบนะครับแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่ใบนะครับ ใบละ เอาลดเข้าลดไปเลยเฮาละคลิปนี้เขาธรรมดาขายอยู่สองพันแปดสามพันเนาะ คลิปนี้เขาสองพันห้าครับใบละสองพันห้านะครับบรวมค่าขนส่งด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับ ใบละสองพันห้าร้อยบาทนี่ครับแบบนี้เลยสเปคคอนผมก็ให้ไปได้ผมว่าถอดนะครับ ตู้ไม่อาแท้ถึกน้ำถึกฝนได้ทนทานขอบเล็กเต็มใบซี่มุมนะครับ ตะแกรงด้านหน้า เป็นตะแกรง ปั๊มอย่างดีปรับโรงงานก็คืออเมเจอร์เลยวะนะครับแล้วก็ทั้งในเนี่ยครับเออทั้งในโอ้ยโอ้เพี้ยนแล้ววันนี้พ่อค่ะทางในนี่เป็นปากฮอนโหลดนะครับผมมันทายไปเห็นเป็นปากล้อนะครับผมเป็นปากโกนๆเนี่ยครับเป็นปากกระโถนนะครับผมเป็นปากฮอนโหลดนะครับเป็นปากล้อเลซินนี่ นี่ครับเป็นปากล้อเลซินนะครับ ตู้ใบหนึ่งนะครับใส่เสียงกลางในสองดอกแล้วก็เสียงแหลมในสองดอกครับเสียงแหลมใส่ได้ทั้งตองแปดนะครับหัวจรวดแล้วก็ทั้งเกียร์หาศูนย์คอมหาศูนย์คอมซีซีนะครับแล้วแต่ลูกค้าที่ไปพลิกแพงกันเอานะครับได้เบิดนะครับ มีทั้งเบิดสี่ใบแบ่งขายเป็นคู่ครับผม ใบละสองพันห้าร้อยบาทนะครับใบละสองพันห้านะครับมาเบิ้งอีกนี่นี่นี่อันนี้ผมคิดพอแล้วนี่ ตัวนี้เป็นอเมซอนด้วยกัน แต่ตัวนี้เป็นของแบรนด์ร้านผมเองนะครับเป็นของแบรนด์ร้านผมเองลูกค้า เป็น ยกเลิกกิจการนะครับบ่มีเวลาเหรียญนะครับขายยกจุดกลับขึ้นมานะครับ ทั้งตู้เบียร์ทั้งอันนี้เลยนะครับเป็นของร้านผมเองนะครับ ตัวนี้ถ้าตู้ไม้ผมขายอยู่ใบละสี่พันห้าครับผมตู้ไม้ใบละสี่พันห้าตัวนี้มือสองครับผมใบละสองพันห้านะครับสองพันห้าเป็นปากฮอนโหลดเด้ฮอนโหลดคือกันก็เมื่อกี้แหละนะครับแล้วก็กลางสองดอกแหลมสองดอกคือกัน มีหนึ่งเบิร์ดสองใบเนาะ ใบหนึ่งเป็นยังก่อตำนี้ตำนี้มองได้ก่อน ผู้มองไหน ไทยเพิ่นมั้ง มันมีตำหนิใบหนึ่งนะครับแจ้งลูกค้าไปก่อนอ๋อนี่ครับ มันโดนน้ำนะครับเป็นแบบนี้นะครับโดนน้ำเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่ากับโอ้ยผลดอกเนาะ โอ้ยผลต่อการแต่งงานดอกมันมันบ่ได้ห้องเสียงห้องเสียงมันอยู่พี่นะครับ ตำหนิอันใบนี้ก็เอาน้ำสองพันบาทนะครับผมนี่ใบนี้สองพันบาทนะครับใบนี้สองพันห้านะครับเด้อ นะครับก็จะกลับว่าคู่นี้ สี่พันห้าเนาะนะครับสี่พันห้านะครับสี่พันห้าร้อยบาทนะครับคู่นี้สี่พันห้าร้อยบาท เป็นของเบนออดิโอด้วยครับเด้อนี่ครับสเปคคอนกระแทมให้เรียบร้อยครับนี่ครับ ตู้ชุดนี้ลงจากรถแห่ครับเพิ่นเอาไปใช้รถแห่นะครับแต่ว่ารถแห่เป็นรถแห่น้อย เพิ่นอยากอัปเกรดเป็นรถแห่ใหญ่สิได้บ่หรือจังใดก็บ่จักนะครับก็ถอดขึ้นมาขายนะครับใบละ สองพันห้าร้อย มีอยู่สี่ใบมาเบิ่งตู้เบสครับนี่ครับตู้เบสที่มานำกัน นี่นี่นี่ อันนี้เป็นตู้เบสเบนออดิโอครับ เป็นเทอร์โบ ตู้เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับผมขนาดความกว้างห้าสิบหกสูงแปดสิบแล้วก็ลึกแปดสิบครับ ไม้อาแท้ยี่สิบมิลครับผมไม้อาแท้ยี่สิบมิลขอบเล็กเต็มใบนะครับตะแกรงเล็กฉีกนะครับ ตู้ชุดนี้ลงจากรถแห่นี่ ทั้งเบิร์ดมีหกใบครับเป็นตู้หนาครับผมขายไปแล้วสองใบ เหลืออยู่สี่ใบครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ด้านข้างก็จะเป็นหูจับแบบนี้ครับหูจับแบบเจาะสีระเบิด ตู้ดีครับบ่ผุบ่บวมตัวนี้บ่บ่โดนน้ำบ่ผุบ่บวมครับบ่มีพองนะครับ เปิดฝาหลังครับใส่ดอกทั้งหลังนะครับแต่ว่าผมขอไปไทยบ่ได้ ตัวนี้มีทั้งเบิดอยู่สี่ใบเหลือตอนนี้ผมขายอยู่ใบละ พันเก้าครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับสำหรับตัวนี้หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็มาเบิ้งนี่ครับมีทั้งเบิดอยู่ แปดใบ อยู่หน้าร้าน สองใบอยู่นี่หกใบครับนี่ครับไพศาลร้อยเอ็ดนะครับธรรมดาตู้มันต้องวางทาตั้งนะครับอันนี้ผมเลี้ยงไว้ทานอนซื้อนะครับธรรมดาตีมันต้องอยู่ทางนี้เนาะนะครับ ตัวนี้มีทั้งเบิดเออใบใบละขายใบละ หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่ครับเป็นตู้ เขาเอิ้นตู้หยังวะ คล้ายๆตู้ หยังก็เซอร์วินเนาะ เซอร์วินเมกาวะ คล้ายๆเป็นตู้เทอร์โบเหรอเอ้าเรียกง่ายๆก็เป็นตู้เทอร์โบเหรอครับนี่ครับมีหกใบเออมีแปดใบโอ้ มีแปดใบนะครับใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมโอ้ยว่าผิด ก็ขออภัยนะครับผมแล้วก็นี่ครับเป็นตู้สร้างน็อตครับผม ตู้ช่างน็อตอันนี้ บี วี ยังนี่ยี่สิบเอ็ดบ่ อันนี้ บี วี ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับสร้างน็อตนี่ครับมีทั้งเบิดอยู่สี่ใบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ใบละ สองพันห้าร้อย บาทครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาท บี วี ยี่สิบเอ็ดนิ้ว หูจับเล็กเด้นะครับหูจับเล็กนี่ครับใบหนึ่งมีหูจับสี่ตัว ใส่ดอกทั้งไหนนี่ ใส่ดอกทั้งหลังเออว่าแม่นใส่ดอกทั้งเทิงนะครับด้านบนตู้นะครับใส่ดอกด้านบนตู้ ใบละ สองพันห้าร้อย มีสี่ใบครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว อันนี้เป็น บี วี สิบแปด นิ้วครับ อันนี้เป็น บี วี สิบแปด นิ้วนี่ครับ บี วี สิบแปด นิ้ว บี วี หรือเทอร์โบวะ บี วี บี วี สิบแปด นิ้วครับ อันนี้มีตั้งเบิดอยู่เหลืออยู่หกใบครับลงจากรถแห่ครับตู้ชุดนี้นะครับเป็นตู้รถแห่ ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเอาไปตึกถือไปเลยครับนี่ครับ บี วี สิบแปด นิ้ว นะครับบ่มีขายนะครับน่าจะเป็นตู้เขาสร้างโรงงานผลิตมาแต่ว่าเขาบ่ได้ติดโลโก้มาผมบ่รู้ว่ามันเป็นตู้ค่ายใดเนาะ นี่ครับสิบแปดนิ้วใบละพันสามครับมีทั้งเบิดอยู่ หกใบนะครับสนใจก็เข้ามาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับใบละพันสาม แล้วก็ตัวนี้เป็นตู้เทอร์โบ นี่ครับเทอร์โบหน่อยนะครับเทอร์โบมินิขนาดกระทัดรัดครับหน่อยเบิ่งจากตัวนั้นนะครับนี่ อันนี้มีอยู่ห้าใบนะครับมีอยู่ห้าใบ ตู้เทอร์โบมีอยู่ห้าใบอ่ะใบละหนึ่งพันสามร้อยบาทคือกัน แม่นปะ ตะแกรงเหล็ก หูจับเหล็กเดี๋ยวเบิ่งนะ ปั๊มอ๋อหูจับเหล็ก หูจับเหล็กหูจับเหล็กตะแกรงเหล็ก อ่ะผมขอค่าหูจับจักหน่อยนะครับอันนี้ใบละหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะ นี่ครับหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีอยู่ห้าใบนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหูจับเหล็กแบบนี้เลยไม้อาแท้ขอบเหล็กเต็มใบ ตะแกรงด้านหน้าก็เป็นตะแกรงเหล็ก ใบละหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ เทอร์โบ สิบแปดนิ้ว M Audio นะครับ ของ พี เอ็ม Audio พี Mode นะครับนี่ครับ ตู้ก็สวยอยู่เด้นะครับแต่ว่ามัน น่าจะถือความชื้นเนาะ ตะแกรงมันก็เลยมีห้อยนะครับ คู่บนละกันเอาคู่บนก่อน คู่บนนี่ครับอยู่ใบละ คู่บนใบละ สองพันห้าครับผมเอาไปเลย คู่บนใบละสองพันห้านะครับแต่ว่าคู่ล่างนี่ครับคู่ล่างใบละ สองพันแปดนะครับผมคู่ล่างใบละสองพันแปด คู่บนใบละสองพันห้านะครับสำหรับตู้ M Audio สารคาม งานบ่ เพิ่นอยู่ไสวะ เพิ่นอยู่บ้านใหม่ชัยพจน์จังจังหวัดใดบุ เออบุรีรัมย์ แล้วก็ตัวนี้เป็นตู้ ดับเบิลยู เอส เอส เป็นสูตรจังวะ ดับเบิลยู เอส เอส เป็นตู้ W เนาะเออเป็นตู้ W W นอนนอนนี่แหละครับ W ทางนอนนะครับตัวนี้มีอยู่สองใบครับผมสวยๆเลย มีทั้งหมดจักใบมีสี่ใบนะครับอยู่หน้าร้านสองใบอยู่นี่สองใบ ตะแกรงปั๊มนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์ ไม้อาร์ตแท้ขอบเล็กเต็มใบ หูจับสี่ตัวนะครับใบหนึ่งมีสี่ตัวข้างละสองตัว ตัวนี้ใบละสามพันบาทครับใบละสามพันบาทนะครับซื้อไม่บ่ต่ำกว่าใบละสี่พันหาแน่นอนนี่แล้วภายนี้ครับเพิ่นเฮ็ดงานสวยครับของ J Off นะครับของ พี วี เลือกพงซิสเต็มอุดรธานี ใบละสามพันบาท อันนี้ตู้ยังนี่ อันนี้อิหยังนี่ อ๋ออันนี้เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบ
มีอยู่สี่ใบ
มีสี่ใบ อันนี้เหลียเรียกแล้ว นี่ครับเทอร์โบ ตะแกรงเล็กนะครับตะแกรงเล็กขอบเล็กไม้อาแท้หูจับเล็กมีซิงเบิร์ดสี่ใบ ขายใบละ เก้าร้อยบาทเอาไปเลย ขายโล ใบละเก้าร้อยบาทมีถึงเบิร์ดสี่ใบนี่ครับเทอร์โบนี่ครับฟังเด้อ เทอร์โบใบละเก้าร้อยแคปรูปมากก็ได้ครับแล้วก็ อันนี้เป็นตู้ยังนี่ อันนี้เขาเอิ้นตู้ยังวะเขาเอิ้นเป็นตู้ออเดอร์เป็นตู้แบนพัดอะ เสียงดีเด้ตัวนี้เสียงดี
บ้านหลอนเถอะ
เออเป็นของตู้โบสนั่นแหละคือคือตู้โบสสารคามไหม ตู้โบสที่ว่าเป็นรีวิวไหมโบสออดิโอเทคนิคสารคามไหมเออตู้นี้เป็นตู้ซอดเขาเอิ้นตู้ซอด ตู้ซอดนี่แหละเป็นตู้เป็นตู้จังไดล่ะ เป็นคู่ออเดอร์เนี่ยครับต้องส่งออเดอร์เนี่ยครับประมาณนี้แหละมันมีพอร์ตล้มเนาะ มีทั้งเบิดจากใบ
ทั้งหมด แปดใบ
มีทั้งเบิดแปดใบ อ๋อ ขอบเล็กเบิดสุใบบ่นี่ อ๋อขอบเล็กเบิดสุใบนะครับเล็กเบิดตุใบนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับหูจับเหล็ก หูจับเหล็กตรงนี้เลย ตะแกรงปั๊มหูจับเหล็ก เอาใบละ ตัวนี้เขาได้มาใส่วะ เดี๋ยวนะครับขอตกลงกันก่อน
รถแห่ผมหนึ่งสี่สอง
อ๋อลงจากรถแห่ตู้ตัวนี้ลงจากรถแห่ นะครับ ตู้ซอสนะครับตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กนะครับผมขอขายใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเนาะมาได้หูจับเหล็กพร้อมแล้วก็ไม้มันยังสวยๆเลยครับไม้ยังสวยๆตะแกรงปั๊มพร้อม นี่ตะแกรงตะแกรงปั๊มโรงงานขอบเหล็ก ไม้ก็ยังดีๆเลยครับตู้สวยๆใส่งานได้หลายอีกหลายปีครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมีทั้งเบิดแปดใบ แบ่งขายนะครับสองใบก็ขาย แล้วก็ตัวนี้เป็นตู้ BV อันนี้ลงจากรถแห่หน่อยผมเองคันแดงๆอะครับที่ผมเคยรีวิวไปรถผมขายไปแล้วนะครับเหลือแต่ตู้ นี่ครับตู้ก็เหลืออยู่ ห้าใบอันนี้ใบเดียวก็ขายดิเพราะมันไม่เสียดนะครับเหลืออยู่ห้าใบ ตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กนี่แบบนี้เลย อันนี้ขายใบละพันหกเอาขอกำไรใบละร้อย นะครับใบละหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาทตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็ก สวยๆ ใบละหนึ่งพันหกร้อยบาทราคานี้ไม่ต้องคิดโดนครับสวยแน่นอน แล้วก็อีกอย่างอีกเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะเห็นเป็นเสียงกลางดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเขาเห็นเป็นเสียงกลางคลิปนี้เขารีวิวตู้เบียดก่อน เขาอะไรไปทางนี้ก่อน นี่รีวิวหมดแล้ว อ่ะอันนี้เป็นเทอร์โบ เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้ววอเทคครับเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้ววอเทคนะครับเป็นตู้ double นะครับตู้แฝดมีดอกนี่นี่เด้ดอกเป็นดอกของวอเทคกันละวอยหานิ้วนะครับ ตัวนี้พร้อมดอกพร้อมใส่งานครับผมใบละ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ใบละ สองหมื่นสามพัน บาท ตู้ใบหนึ่งจะได้สองดอกวอยหานิ้วดอกเดิมๆสวยๆบ่เคยซ่อม นี่ครับหูจับเหล็ก สวยครับตัวนี้มีซึ่งเบอร์สองใบ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวมีสี่ใบของร้านไพศาลนะครับจะแบ่งเป็นสองราคาด้วยครับเด้อเพราะว่ามันจังไดมันคือต้องแบ่งสองราคา ตัวนี้มันจะมีหูจับเล็กนะครับหูจับเล็กแล้วก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม ตัวนี้เป็นหูจับธรรมดานะครับแล้วก็เป็นตะแกรงธรรมดานี่แบบนี้เลยนะครับตัวตะแกรงปั๊มหูจับเล็กนี่ครับ ราคาที่ผมติดไว้ สองพันสามร้อย ครับผมขายแบบ แบบขายอันให้ไปแบ่งกันไปใส่เนาะ นะครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มหูจับเล็กผมลดให้อยู่ใบละ สองพัน ครับ ตัวนี้ตะแกรงธรรมดาหูจับธรรมดาครับจากใบละพันเก่าผมเอาน้ำใบละพันเจ็ดครับผม แล้วก็จะมีตัวของไออีทครับผมเป็นอันนี้เป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวของอีทออดิโอละเอียดครับตัวนี้สวยเลยซ้ำในตู้ไม่คนละสวยงามไม่หลีนะครับจากปกติใบละ สองพันสามร้อย นะครับผมลดให้เหลือ สองพัน บาทเอาไปเลยนี่ครับ สองพัน บาทครับวันนี้มาขายเชียโกดังครับมีหนึ่งใบเจ้าใบ มีหนึ่งเบิร์ดยูซี่ใบครับหนึ่งสองสามแล้วก็ซี่อยู่หน้าร้านครับเอาไปโซ่ใบหน้าร้านใบหนึ่ง มีหนึ่งเบิร์ดยูซี่ใบแบ่งขายเป็นครูจะเอาสองใบก็ได้นะครับตัวนี้ตู้ เอาเพื่อนตู้ยังวันนี้ ออเดอร์แปดนะครับออเดอร์แปดขนาดสิบแปดนิ้วใบหนึ่งนี่สิใส่ดอกได้สองดอกคือใส่ฟังนี่ดอกหนึ่งใส่ฟังนี่ดอกหนึ่งลักษณะการวางตู้กับวางทานอนแบบนี้แหละนะครับตู้ออเดอร์แปดสเปคนะครับผมไม้แท้ยี่สิบมิลครับขอบเล็กเต็มใบสีระเบิดด้านข้างเป็นหูจับเล็กนะครับด้านข้างเป็นหูจับเล็กสี่ตัวนะครับใบหนึ่งมีสี่สี่หูนะครับ มีหนึ่งเบิร์ดอยู่สามใบนะครับอันนี้เศษนะครับใบเดียวก็ขาย ขายใบละ อันนี้ก็มีผาคือกันเนาะ มีผาคือกันนะครับแต่ว่าถอดออกรีวิวให้เบิ้งนะครับผาแบบนี้แหละ มีผาเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าสิใส่ผาบ่ใส่ผาบ่ใส่ผาก็สวยอีกแบบนึง มีหนึ่งเบิร์ดอยู่สามใบ ตัวนี้ใบละสองดอก ขายใบละ พันเจ็ดอ่ะพันเจ็ดคุ้มนี่ครับเพราะว่าใบหนึ่งมันใส่ได้สองดอกเนาะตู้หนึ่งมันก็ได้สองดอกแล้วครับนี่ใบละพันเจ็ดหูจับเล็กพร้อม มีหนึ่งเบอร์สามใบครับแบ่งขายได้ อันนี้เป็นตู้ อันนี้สิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนี่ อันนี้เป็นตู้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับ เป็นตู้ บี วี double บี วี คู่นะครับ บี วี คู่ ตู้คู่นะครับตู้ double นะครับอันนี้มีสองใบครับเอาขายโลครับใบใบละพันหาครับพันหาได้ได้ ได้ตู้มีสองดอกด้วยครับใบละพันหานี่ครับ ใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ครับเป็น บี วี double น่าจะลงจากรถแห่ครับตู้แบบนี้ ได้มาจากรถแห่ หมูจับเล็กพร้อม ขอบเล็กนะครับผมอ่ะแบ่งกันไปใส่เลยแล้วก็ ตัวนี้เป็นตู้ บี พันนะครับ บี พันเป็นของเสกเทอร์โบ ช่างเสกเทอร์โบนะครับ คันจำบ่ผิดเพิ่นน่าจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมช่างเสกนี่ครับช่างเสก แต่ว่าตัวนี้เป็นตู้ บี พันนะครับผมเป็นตู้ บี พันตู้หน้าเปิดที่ว่ามันใส่ดอกคมๆนะครับ ตัวนี้มีทั้งเบิร์ดสี่ใบครับผมมีทั้งเบิร์ดสี่ใบ งานสวยเด้นะครับตู้นี่ลูกค้าเพิ่นซ้ำบ่ทันได้ใส่เลยครับสวยงามเลยนี่หูจับเล็ก ขอบเล็กตะแกรง ปั๊มมีฟิลเตอร์นะครับมีทั้งเบิร์ดสี่ใบ ขายใบละ สองพันห้าครับผม สองพันห้ามันว่าปั๊มมันหาร้านร้านเขาขายสองพันแปด อ๋อแต่มันเขาก็ลดไปเลยสองพันห้านะครับมีทั้งเบิร์ดอยู่ หก
มีหกใบ
หรืออยู่หกใบแบ่งขายเป็นคู่ได้หรือว่าจะเอาหกใบเลยก็ได้ใบละสองพันห้านะครับแล้วก็ตู้ตัวนี้ครับผม ที เอ Audio นะครับตู้ทางค่ายจากลพบุรีครับไทย Audio นี่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นสูตรหยังเนี่ยคันพี่น้องทางที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นหรือว่าพี่น้องทางทางจังหวัดลพบุรีก็น่าสิรู้จักอยู่ นะครับนี่ครับมีทั้งเบิดหกใบครับ ตัวนี้ผมขายโลครับตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ขอบเหล็กสีระเบิดไม้อัดแท้ยี่สิบมิล ด้านข้างบ่แน่ใจว่าเป็นหูจับเหล็กบ่นะครับหูใหม่บ่ หูใหม่หูใหม่มันมีมันมีหูใหม่หูเหล็กเด้ อ่ะ มีแต่เบิดหกใบครับผมขายอยู่ใบละ ใบละ สองพัน บาทแล้วกันเอาแบ่งกันไปโหลดครับถูกๆไปเลยใบละ สองพัน บาทครับนี่ครับมีตั้งเบิดอยู่หกใบเด้อแล้วก็ตัวนี้เป็นตู้ออเดอร์แปดครับผม แต่ว่าตัวนี้ตู้มีดอกนะครับเป็นดอกกิฟนะครับสิบแปดนิ้ว เป็นดอกกิฟรุ่นหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้านะครับเป็นดอกโค้งปั๊มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับดอกกิฟนะครับไป search เบิ่งใน Google นะครับหนึ่งกิฟหนึ่งแปดเก้าเก้านะครับผม นี่ครับมาพร้อมดอกกิฟเลยนะครับสู้สวย ใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนี่ เห็นดอกมันบ่ครับดอกกิฟเป็นรุ่นใหม่เลยดอกก็เป็นรุ่นใหม่ครับ ใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับมีทั้งเบิร์ดสี่ใบนะครับแบ่งขายได้นะครับแบ่งขายได้เป็นคู ใบละ แปดพันห้าร้อย บาทสเปคงานกับตะแกรงปั๊มนะครับหูจับเล็กขอบเล็กนะครับสีระเบิดไม้อัดแท้ ประมาณนี้ครับผมด้านหลังนี่ ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีนะครับ ผมไล่ไปหอนนี้ผมก็สีเศร้านะครับ อันนี้เป็นตู้ โบวีนะครับผมของซางน็อตโบวีหรือบีวีนี่ บีวีตัวนี้ บีวีสิบแปดนิ้วนะครับของซางน็อตเป็นงานท็อปนะครับเป็นรุ่นท็อปเลย ตะแกรงปั๊มหูจับเล็กนะครับผมขอบเล็กสีระเบิด เป็นตัวท็อปเพิ่นนะครับ ตัวนี้อยู่ใบละ อันนั้นเขาขายไปเจ้าบาทก่อนธรรมดา ธรรมดาเขาขายไปใบละสองพันเนาะอันนี้สองพันห้าครับผม ใบละสองพันห้าร้อยบาทนะครับผมใบละสองพันห้าร้อยบาทซื้อไม่บ่ต่ำกว่าสามพันห้าสี่พันเนาะประมาณนี้ล่ะ อันนี้มือสองกับสวยๆเลยสุดคุ้มเลยนี่สองพันห้ามีสี่ใบแบ่งขายเป็นคู่ได้สิบแปดนิ้วด้วยครับนี่สิบแปดนิ้ว บี วี ซางน็อตนะครับผมสิบแปดนิ้วแล้วก็จะมีครับตู้วอเทค ตู้วอเทคสิบแปดนิ้วเหลืออยู่หกใบ ตู้อยู่หกใบครับดอกเดิมครับสวยๆพร้อมใส่พร้อมใส่งานเลยครับนี่ครับเดี๋ยวสองใบนี้ฟิลเตอร์มันหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะติดไม้ให้ให้มันเป็นแบบนี้ติดสวยๆเลยนะครับเอาฟิลเตอร์เดิมจากโรงงานมาติดให้นะครับ ใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับมีหกใบแบ่งขายเป็นคู่ได้ ใบละหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับเอ้ยใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทโอ้ยเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับมีทั้งหมดอยู่สี่ใบเออหกใบโอ้ยนะนั่น อันนี้ครับ เป็นตู้อหย่างนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด
ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นตู้โบวีนะครับโบวีกับบีวีคือคือกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นลูกผสม ระหว่างบีวีกับเทอร์โบครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว มีทั้งหมดสองใบ
มีสองใบ
เหลืออยู่สองใบสุดท้าย ใบละสองพันหาคือกันเอาขายโลไปโหลดสองพันหานะครับงานท็อปคือกันครับผม อันนี้เป็นตู้ยังนี่ ตู้ ยูมิตู้คือกันกับอันทางนั่นแหละเป็นตู้ออเดอร์บ่เอิ้นตู้ซอสตู้ยังเขานั่นแหละ อันนี้มีทั้งหมดจักใบนี่
มีสี่ใบ
มีสี่ใบใบหนึ่งมันผุ ขายสามใบใบหนึ่งแถมครับขายสามใบใบหนึ่งแถมใบละ โอ้ตู้ตะแกรงปั๊มหูจับไม่บ่ ใบละพันหาเอา ใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่พันหาพันหาพันหาอันนี้บ่เอาเงินครับอันนี้แถมซื้อสี่ใบนี่ครับจ่ายเงินแค่สามใบใบละพันหาแถมใบหนึ่ง นะครับผมใบนึงผูแต่ว่ามูนี่สามใบนี่สวยอยู่ นี่ครับสวยสวยเลย ใบละพันหาอันนี้เป็นตู้ double เทอร์โบสิบแปดนิ้ว ของค่าย เอ็ม พี Power ขอนแก่น นี่ครับเป็นตู้ double นะครับ เอ็ม พี Power ขอนแก่นนะครับใบละ สามพัน บาทนะครับ ใบละ สามพัน บาทในตู้เบิ้ลเด้
ใหม่ๆเลย
เออไม่ไม่เลยซ้ำตู้ไม่บ่ทันได้ใส่เลยพ่อท่าน ลูกค้ามันซื้อเพิ่งก็ได้เปลี่ยนบุบ่จักคือกันนะครับผม นี่ครับ ใหม่ๆเลยครับ double นะครับกับแบ่งขันเป็นแบ่งตกใบละพันหาเนาะ ตัวนี้กับไม้อัดแท้ ขอบเล็ก ตะแกรงปั๊มเออตะแกรงเหล็กฉีกสีระเบิดไม่ไหม้เลยนี่ครับใบละสามพันมีสองใบครับหกพันบาท อ่ะ สำหรับคลิปนี้สำหรับตู้เบียดอ่ะเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้านี่ครับ อันนี้เป็นตู้ อันนี้เป็นตู้อหย่างก็เอิญอเมเจอร์ครับผมตู้อเมเจอร์นะครับนั่นดอกมันนี่ดอกมันผมถอดไปนะครับอันนี้เป็นตู้เป้าที่ถอดดอกแล้วครับผมมีทั้งเบิดอยู่สามสิบหกใบ นะครับไม่ไม่เลยผมบอกเลยว่าตู้อายุการใช้งานบ่ทันได้พอปีครับบ่ทันได้พอปีนะครับแต่ว่าเป็นเป็นงานเวทีกลางแจ้งนะครับมันอาจจะถือ ฝนถือน้ำนะครับผมนี่ครับ สวยๆครับบอกเลยว่าสวยๆเลยนะตู้ชุดนี้นะครับสำหรับที่เคยได้มาตัวนี้ก็สวยเลย มีถึงเบิดอยู่สามสิบหกใบวู้หมดผลนะครับแบ่งขายครับผมแบ่งขายเป็นครู ตัวนี้ขายอยู่ใบละ ปกติผมขายใบละสามพันห้าครับผมผมบอกได้ว่าปกติผมขายใบละสามพันห้านะครับแต่ว่าผู้ใดซื้อช่วงนี้นี่ ช่วงเขาพรรษานี่ครับผมช่วงโปรโมชั่นเขาพรรษานี่ผมให้เลยนี่มาเลือกเอาเลยใบละสองพันห้าครับ นี่ครับให้ไปก่อนนะครับ ใบละสองพันห้าร้อยบาทนะครับเฉพาะช่วงเขาพรรษาเท่านั้นนะครับผมออกพรรษาผมปรับราคาทันทีนะครับขายสามพันห้าทันที นี่ครับ มีถึงเบิร์ดสามสิบหกใบครับผมอเมเจอร์นะครับตู้เบส ตู้ไม้นี่หูว่ามันขายเท่าไหร่ครับตู้ใบหนึ่ง ตู้ไม้ใบละใบละหมื่นหนึ่งพันนะครับผมใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับผมบ่เสือโทรถามโรงงานได้เลย ใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับตู้ไม้แกะกล่องเนี่ยปลายแดงเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มือสองเนี่ยครับสองพันห้าครับผมผมบอกเลยว่าสุดคุ้มครับราคานี่นะครับเฝ้าเลยครับพี่น้องเฝ้าเลยนะครับฝากไว้น้ำแนวกันแล้วกันครับคลิปนี้ครับสำหรับตู้ลำโพงมือสองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวในส่วนของตู้เสียงกลางนะครับไปเบิ้งนะครับในตัวเสียงตู้เสียงกลางแต่ว่าตู้นี้ตู้เบสคลิปนี้เป็นตู้เบสเนาะน่าจะเบิดโกดังก่อนละรีวิวมานี่ ฝากไว้น้ำแนวกันแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำเด้อครับเด้อนะครับสำหรับร้านเบนออดิโอเครื่องเสียงไม้เครื่องเสียงมือสองนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อ ผู้ใดอยากขายก็ทักมาขายได้นะครับหรือว่าผู้ใดอยากจะเอามาเทิร์นมาแลกเปลี่ยนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำเด้อครับเด้อนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ